การเลือกสมุนไพรนะคะทุกคนมารับประทานเนาะก่อนอื่นเลยค่ะง่ายๆเลยหลักง่ายๆนะคะก็ต้องดูมาตรฐานนะคะว่า มี จี เอ็ม พี ไหมเป็นโรงงานที่มี จี เอ็ม พี ไหมแล้วก็ นี่นะคะตัวนี้สำคัญมากเลยนะคะ ตัวนี้สำคัญมากเลยเพราะจะบอกว่าตัวนี้ค่ะเหมือนเป็นเกี่ยวกับ คุณจะได้อะไรบ้างนะคะ มีโปรตีนมีวิตามินมีไขมันไหมอะไรแบบนี้นะคะตรงนี้ก็เลยจะเป็นส่วนที่ค่อนข้างสำคัญมากนะคะแล้วที่สำคัญที่สุดนะคะก็ดูว่าได้มีฮาลาลไหม มีอย.ไหมมีเลขจดแจ้งไหมมีมาตรฐานอะไรบ้างมี โอท็อป ไหมมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เป็นมาตรฐานแบบเบสิกเลยนะคะเพราะฉะนั้น ก่อนที่เราจะเอาอะไรเข้าไปในร่างกาย ตรวจเบื้องต้นสักนิดนึงนะคะว่า เรา จะทานอะไรเนี่ยเฮ้ยมันไว้ใจได้ไหมอะไรอย่างนี้นะคะมาตรฐานมีอะไรรับรองบ้างแล้วเขาใส่อะไรให้เรากินบ้างอย่างเงี้ยค่ะตรวจสอบได้ไหมอันตรายไหมอย่างนี้นะคะเอ่ออย่างนี้ก็ต้องดูเบื้องต้นทีนี้ลึกไปกว่านั้นนะคะอ่ะอย่างเช่นในกล่องนี้นะคะครูเลือกกล่องนี้เพราะว่าในกล่องนี้จะมีทั้งหมดนะคะหนึ่ง สอง สามซองนะคะจะมีทั้งหมดสามซองสามซองก็จะมีซองละห้า ห้าซองชานะคะรวมแล้วในกล่องนี้จะมีทั้งหมดสิบห้าซองชาก็ซึ่งอ่าเป็นการเริ่มต้นในการลองทานดูนะคะอ่ะแล้วทีนี้มาดูกันว่า เราจะเลือกได้จากอะไรอีกนะคะเรามาดูกันค่ะว่าอ่ะเราจะกินเข้าไปอ่ะนะคะเราเอากระดาษแบบนี้แช่น้ำนะคะอันตรายไหมนะคะแล้วกระดาษนี้ทำมาจากอะไรอ่าก็จะมีทำมาจาก พืชก็มีนะคะทำมาจากใยสังเคราะห์ทำมาจากอะไรอย่างเงี้ยหรือทำมาจากเม็ดพลาสติกที่ที่ไม่อันตรายนะคะที่แบบถูกรับรองมาแล้วแต่เราก็ต้องดูว่าเราจะทานนานไหมถ้าทานนานก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะคะอันนี้ก็คือทำมาจากเยื่อใบหม่อนนะคะแล้วก็มีใบ certificate รับรองมีใบรับรองนะคะผ่านการรับรองแล้วว่านี่คือเชือกที่ทำมาจากเยื่อใบหม่อนแล้วอันนี้เป็นซองชาที่ทำมาจากเยื่อใบหม่อนนะคะแล้วก็แช่น้ำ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 ร้อนนะคะเราก็สามารถชงดื่มได้ทั้งหมดซองนี้ค่ะชงได้ทั้งหมด สองถึงสาม ครั้งนะคะก็นี่แหละค่ะวิธีการนะคะที่จะเลือกสมุนไพรที่จะไปดูแลตัวเองนะคะก็แล้วแต่เลยนะคะว่าคุณเลือกจากอะไรดูจากอะไรนะคะแต่อันนี้มาให้คำแนะนำนะคะนี่เลยที่ครูเลือก